อยากให้สีส้มยังอยู่ในประเทศอยู่นะคะ ถ้าไม่อยากให้สีอื่นมาครองประเทศเราไปนะคะ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ เพื่อให้ปทุมธานีของเราเปลี่ยนแปลงนะคะ เลือกเบอร์สามบิ๊กแจ๊สนะคะ เลือกเบอร์สามบิ๊กแจ๊สเพื่อให้สีส้มของเรายังอยู่ต่อและทำงานต่อไปได้นะคะ
ผมรู้สึกว่า อนาคต ของประเทศไทย จะฝากความหวังไว้กับคนรุ่นใหม่ได้จริงๆเหรอ <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะคุณน้อง คุณน้องบอกว่าอย่าให้สีอื่นมาครองประเทศ
ถ้ายังอยากให้สีส้มยังอยู่ในประเทศอยู่นะคะ ถ้าไม่อยากให้สีอื่นมาครองประเทศเราไปนะคะ
สรุปว่าสีส้มนี่จะยึดครองประเทศ แทนสีอื่นหรือสีไหนฮะ ไม่มีใครยึดครองประเทศฮะ การเลือกตั้งเขาเคารพสิทธิพี่น้องประชาชนทุกคนนะ อย่าไปหาว่าคนนู้นคนนี้ยึดครองประเทศไม่ได้นะฮะ มันมาจากเสรีภาพของประชาชนคนละหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง แล้วอย่างที่น้องบอก ถ้าอยากให้ปทุมเปลี่ยน
เพื่อให้ปทุมธานีของเราเปลี่ยนแปลงนะคะ เลือกเบอร์สามบิ๊กแจ๊สนะคะ
ผมถามอย่างนี้ฮะ ถ้าอยากให้เปลี่ยนนะทำไมต้องเลือกเบอร์สามฮะ
เพื่อให้สีส้มของเรายังอยู่ต่อและทำงานต่อไปได้นะคะ
ก็ที่ผ่านมาเบอร์สามนี่นะฮะอยู่มาสามปีกว่า ถ้าอยากเปลี่ยนก็ต้องเลือกเบอร์อื่นคุณน้อง
เพื่อให้สีส้มของเรายังอยู่ต่อ
อยากเปลี่ยนก็ต้องเลือกเบอร์อื่นไม่ใช่เลือกเบอร์สามถ้าเลือกเบอร์สามปทุมไม่ได้เปลี่ยนแน่ก็ยังเหมือนเดิม
ให้สีส้มของเรายังอยู่ต่อและทำงานต่อไปได้นะคะ
คุณน้องได้ฟังศาสดาคุณน้องยังฮะ
ที่พรรคก้าวไกลหา ผู้สมัครนะครับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ปทุมธานีที่ชัดและพร้อมได้ไม่ทันเวลา
ถ้าคุณน้องยังไม่ได้ฟังพ่อว่าวพูดไปฟังพ่อว่าวพูดก่อนครับ
เนื่องจากเทคนิคทางการเมือง
คุณน้องได้ฟังพ่อว่าวของคุณน้องพูดหรือยัง
นะครับที่ทำให้ที่เกิดการชิงลาออกก่อนแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถหาตัวได้
พรรคก้าวไกลไม่สามารถหาตัวแทนส่งลงนายกอบจ.ที่ปทุมธานีได้
เนื่องจากเทคนิคทางการเมืองนะครับที่ทำให้ที่เกิดการชิงลาออกก่อนแล้ว
เนื่องจากเป็นเทคนิคการเอาเปรียบของนายกอบจ.คนเก่าที่ช่วงชิงจังหวะแล้วลาออกเพื่อให้คนอื่นเตรียมตัวได้ทันนะ <laughs>
เพื่อให้สีส้มของเรายังอยู่ต่อและทำงานต่อไปได้นะคะ
วิธีการนี้เป็นวิธีการสกปรก ซึ่งลาออกเพื่อไม่ให้คนอื่นเขาตั้งตัว ได้ทัน แล้วพอว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่สามารถเตรียมตัวได้เพราะว่ามันไม่รู้จะมีเหตุการณ์แบบนี้ ถามว่าผิดไหมมันไม่ผิด แต่มารยาททางการเมืองเขาไม่ทำกันค่ะคุณน้อง
พรรคก้าวไกลหา ผู้สมัครนะครับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ปทุมธานีที่ชัดและพร้อมได้ไม่ทัน
คุณน้องต้องเข้าใจนะคะอย่าชวนคนมั่วซั่วนะเนี่ย เดี๋ยวพ่อว่าวเขาจะโกรธเอาเพราะพ่อว่าวเขาก็ไม่ได้ไม่สนับสนุนคนแบบนี้ ซึ่งเราเองในฐานะประชาชนก็ไม่ควรสนับสนุน คนที่ช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมืองเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง
ที่เกิดการชิงลาออกก่อนแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถหาตัวได้
น้องต้องพิจารณาดีๆไม่ทราบว่าน้อง เป็นด้อมส้มจริงๆ หรือแอปมาเป็นด้อมส้มครับ
ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ อย่าลืมนะคะ วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ อบจ.ปทุมธานีนะคะ
ฮ่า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 